Yo, this is King Power Ranger. It's about to go down. Yeah, let's go. ผมมาเรนเจอร์ป้ายขาวมีไฟบินนับป้ายขาวช็อปได้ที่สนามบินป้ายขาวป้ายขาวมีตัวบินป้ายขาวส่วนผมเรนเจอร์ป้ายฟ้า ซื้อได้เลยผมป้ายฟ้า ไม่ต้องมีตัวบินป้ายฟ้า ซื้อกลับรับทันทีป้ายฟ้า และผมเรนเจอร์สีเหลืองหนึ่งหกสามหนึ่งสงสัยอะไรโทรหนึ่งหกสามหนึ่งอยากได้อะไรโทรหนึ่งหกสามหนึ่งมีโปรอะไรโทรหนึ่งหกสามหนึ่ง
หนูไลน์ at King Power Chat Shop อยากถามอะไรพิมพ์เข้ามา Chat Shop ลองพิมพ์เข้ามา Chat Shop อยากช็อปพร้อมแชท Chat Shop
พวกเราทั้งสี่ King Power Ranger มาเจอได้ที่ King Power ช็อปที่นี่ช็อปใหญ่เบอร์เรอมาช็อปที่ King Power กันเด้อ